โย่สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Tree นะครับวันนี้เช้งจะเป็นโหมด Silent เพราะว่าอ่าไม่ค่อยสบายนะครับคออักเสบไปทำอะไรมาเช้ง ไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปเคี้ยวเปลือกทุเรียน
ไข้หวัดใหญ่
โอเค ครับน่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพักรักษาตัวนะครับใกล้หายแล้ว
เสียงเหมือนฮิปโปบวมอะ
<laughs> วันนี้เรามีขนมอร่อยๆแปลกๆน่าสนใจมารีวิวให้คุณผู้ดูได้รับชมกันแล้วจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย
อยากกินมั้ง
อ๋อวันนี้เป็นล็อกที่กินคนเดียวนะเพราะว่าเช้งน่าจะกินอะไรไม่ได้นอกจากข้าวต้มและโจ๊ก <laughs> เอาละครับตามธรรมเนียมปฏิบัติของ Lucky Tree เวลารีวิวขนมนะครับเราจะเอาจากสิ่งที่แปลกน้อยไปแปลกมากตามความคิดของเรานะครับใช่ไหมเช้งอืมใช่โอเคอย่างแรกนะครับนี่เลย ว้าวกล่องสวยมากนะครับเป็นเวอร์ชั่นแบบของฝากจากประเทศไทยด้วยครับทุกคนนั่นก็คือหมีโคอาล่ามาร์ชที่ทุกคนนั้นคุ้นเคยและเคยได้กินกันอย่างแน่นอนนะครับมีช่วงหนึ่งทุกคนฮิตเอามาเขย่ากันในกล่องจนมันเป็นบอลช็อกโกแลตจำกันได้ไหมอุ้ยเก่ามากเลยอะทำให้รู้ว่าเราสองคนนั้นแก่นะครับ <laughs> มาเรามาดูข้างในกันเลยว่าจะเป็นยังไงแต่ให้เดาน่าจะเป็นห่อเล็กๆนะครับนี่อ่าข้างในห่อมันจะเป็นงี้ครับทุกคนมันเป็นโคอาล่ามาร์ชรส pineapple หรือว่าสับปะรดนั่นเองนี่ปกติเราจะกินแต่รสอะไรบ้างนะเช้งมีรส โอเคไม่ต้องน่า <laughs> ไม่ต้องน่าถามเลยเป็นรสช็อกโกแลตช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบรสชาติแบบตาม
สตรอเบอรี
เอ่อส่ตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้บ้างนะครับอันนี้เป็นรส pineapple สุดยอดเลยแปลกมากราคาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับกล่องนี้ก็ไม่แพงเหมาะสำหรับแบบเอาไปเป็นของฝากแต่ที่เราอยากรู้นั่นคือข้างในมันและไส้มันหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ยโอ้โหเช้ง
อื
เอาได้กลิ่นด้วยเหรออ๋อคอพังจมูกไม่ได้พัง
ม
<laughs> คือเอาจริงๆมันก็หน้าตาเหมือนหมีปกติแต่ว่าเราจะหยิบออกมาให้ดูนี้อ่านี่นะครับนี่หมีตัวนี้ชัดมากจะลองกัดแล้วนะครับ อืมนี่ทุกคนมันจะสีคล้ายๆชีสนี่เห็นไหมติดขอบหมีอยู่เนี่ยมันเป็นสับปะรดที่แบบมีความครีมครีมนมนมนิดนึงอ่ะแต่ว่ามันหอมมากเลยนะเฮ้ยทำอะไรหนูกินไม่ได้ระคายคออืมดีอร่อยมากเลยอ่ะเฮ้ยโคอาล่ามาร์ชรสสับปะรดเพิ่งเคยกินเหมือนกันดีมากเปรี้ยวๆอมหวานครับไปลองกันดูโคอาล่ามาร์ชรสสับปะรดนะครับถ้าใครอยากจะลองมากกว่านั้นก็ไปเขย่าสักพันทีดูที่มันจะเป็นบอลสับปะรดหรือเปล่าก็ได้นะ
หนึ่งกล่องมีเยอะมาก
หนึ่งกล่องมีหลายซองเลยทุกคนไปตามกันได้อ่ะไปดูอย่างต่อไปกันเลย
<coughs> อืมอืม
ขนมชิ้นต่อไปครับราเมง noodle snack ซองนี้ครับราคาอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทเอาคือเย็บแล้ว เก้าสิบเก้าบาทเป็นขนมมาม่าดิบที่กินได้เลยครับคือจริงๆแล้วคนไทยเราเนี่ยอยู่กับการกินมาม่าดิบมานานแสนนานนะครับตั้งแต่เราเด็กๆแล้วนะครับ ฉีก อืมนี่ <laughs> กรอกเลยเหรอจกสิเอามือจกครับอันนี้เป็นขนมที่เราไม่ต้องทำอย่างนั้นนะครับเขาปรุงรสมาให้แถมอัดก้อนมาให้แล้วนี่เหลืองอร่ามครับข้างในอ่านี่เป็นอย่างนี้ครับหนาเหมือนกันนะหนาประมาณเซนหนึ่งเลยอ่ะทุกคนก้อนเท่าลูกอมอ่ะเฮ้ยแอบกินไปเนี่ย เขาต้องไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นรสอะไร
รสไก่
รสไก่นะครับเดี๋ยวจะชิมเลยนะ อืมทุกคนอร่อยมากมันไม่ใช่ไก่แค่เค็มๆนะมันเป็นไก่ที่มีความแบบครีมๆเหมือนชีสชีสนิดนึงอ่ะเฮ้ยอร่อยอ่ะตัวเส้นเขาแบบไม่ได้เค็มๆอย่างเดียวอ่ะมีความหวานมีความหอมมันด้วยดีมากเลยทุกคนซองใหญ่มากราคาหนึ่งร้อยบาทอันนี้ก็ดีเหมือนกันปกติขนมมาม่าเนี่ยบางยี่ห้อมันจะแค่แบบกระด้างคอแล้วก็รสชาติไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่อันนี้ถือว่ากำลังดีเลยแนะนำให้ไปลองอย่างต่อไปครับ ช่างแช่งอ่าสีสันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับหนังหน้าเราเท่าไหร่นะครับชมพูชมพูเขาชื่อว่าขนมมัสสติ๊กครับคือเราได้ทำการค้นคว้าหาข้อมูลมาแล้วขนมมัสติ๊กเนี่ยก็คือเป็นขนมที่ฮิตมากในออสเตรเลียนะครับเพราะว่าเขาจะนิยมกินกันมันมีแบบลักษณะเหมือนฟองดองหวานๆแล้วก็มีกลิ่นหอมของดอกไม้เป็นไรอะ เหมาะบอกกับเช้งใช่เหมาะกับเช้งแต่เช้งกินไม่ได้ไงเรื่องของเรื่องอ่ะซองนี้วิซองนี้เป็นของนำเข้าราคาจะสูงนิดนึงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับว้าว
อันนี้อะไรไม่รู้
อ่ะให้ดมให้ดมให้ดมเฮ้ยให้ดมเฉยๆ
นมนมนม
ให้ดมเฉยๆดมดมดม <laughs> ทำไมมันเปราะบางจังเลยทุกคนนี่ลักษณะมันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นแท่งๆชมพูชมพูอย่างนี้ครับ
เหม็นน่ะกินมันทูบหอมอ่ะ
กินอารมณ์เหมือนเขาบอกว่าเหมือนสมุนไพรดอกไม้อะไรอย่างนี้
กินมันทูบไหว้เจ้ามาก
ทูบทำไมทูบบวมๆอีกแล้วเนี่ยอ่ะลองชิมนะครับลองชิมเพื่อคุณผู้ดูนะครับ
แหละ
ฮะเหมือนไอ้ที่เขาเล่นตอนสงกรานต์เขาเรียกอะไรดินสอพอง
อืม
ดินสอพองกำยานทูบอะไรประมาณนั้นแหละทุกคนรสชาติมันหวานๆแต่ว่ากลิ่นมันแบบกลิ่นมันแปลกมากแต่ว่ารสชาติมันหวานๆน่ะแต่ที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคคือกลิ่นมันแปลกมากทุกคนถ้าอยากลองก็ไปลองกันดูนะแต่อันนี้เรารู้สึกว่ามันกินยากอ่ะไม่ค่อยแนะนำเลยอ่ะใครชอบของแปลกอาจจะชอบนะลองดูแต่ส่วนเราอ่ะ มาเรามาล้างลิ้นด้วยของอร่อยๆกันดีกว่าครับอันนี้ต้องอร่อยแน่นอนมั่นใจสิ่งนี้ก็คือทาดา Prime Crisp เป็นขนมชีสอบครับทุกคนเฮ้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้วป่ะต้องอร่อยแน่นอนแต่ว่าราคาไม่ค่อยราคาแพงอยู่ซองเล็กๆแค่นี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทครับโดนไปเต็มๆเฮ้ยถ้าใครจำได้เนี่ยมีช่องหนึ่งที่ทำ YouTube เขาเคยทำชีสอบที่แบบชีสปั๊บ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 อะไรนั่นน่ะช่องอะไรนะช่องอะไรลักๆที่ทีอะไรนั่นน่ะ <laughs> ช่องพวกเรานี่แหละครับดูซิว่าขนมอันนี้จะอร่อยกว่าไหมครับทุกคนโอ้โหเฮ้ยกินกินมันถุงเท้าเน่า
เฮ้ยเห็นว่าเป็นโฟร์ชีสด้วย
อ่าเพิ่มนิดนึงนะครับเขาบอกว่ามันประกอบด้วยชีสสี่ชนิดนะครับมีอะไรบ้างวะเช้งพามิซานเอเชียโกโรมาโน and โรโลนกลิ่นแรงนะกลิ่นแรงกลิ่นเอาเรื่องนะทุกคนแต่ว่าข้างในน่ากินมาก
กลิ่นพาเมซานมันแรงมาก
ใช่กลิ่นพาเมซานแรงมาก
โอ้ยน่ากินนะ
น่ากินจริงครับทุกคนดูดิโอ้โหดู texture ของเขาดิมันจะต้องกรุบกรอบแน่นอนนะครับมีคนร้องขอด้วยชีวิตอยากจะกินแต่น่าจะกินไม่ได้ไอ้พวกของมันๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีต่อคอชีสมันแบบอบกรอบอ่ะอ่ะแกว่ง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 เพิ่มความอยากกินเพิ่มความทรมาน
อืมอืมอืม อืม
<laughs> มาลองชิมกันเลยครับทุกคนหยิบมาสองชิ้นก็กินคนเดียวสองชิ้นนี่แหละไม่ได้แบ่งใครหรอก
อืม
อุ้ยได้ยินเสียงปะอีกที อือหือเข้มข้นมากอุ้ยใครชอบชีสจะต้องรักสิ่งนี้แน่นอนครับทุกคนชีสเข้มข้นมากอุ้ยแต่กินสองคำแอบเค็มไปหน่อยคำเดียวกำลังดีเป็นไรอ่ะทำไมหายใจแรงอ่ะ
อยากกิน
<laughs> ทุกคนคือกลิ่นและรสชาติของชีสมันเข้มข้นแบบมาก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 เลยคือแม่แนะนำให้กินแบบเยอะๆนะเพราะว่าชิ้นหนึ่งนี่ก็ค่อนข้างเค็มอยู่แต่ว่าอร่อยมากหอมชีสมากใครที่ชอบชีสคุณจะต้องชอบสิ่งนี้แน่นอนครับรับประกัน
ดูว่ามันให้กินกับพวกอย่างอื่นหรือเปล่า
อ๋อก็คือจริงๆเรากินอย่างนี้ได้เลยนะแต่ว่าถ้าหากับแกล้มมากินด้วยก็น่าจะอร่อยขึ้นเช่นแบบขนมปังผลไม้ผลไม้อะไรอย่างนี้
ไปดูอย่างสุดท้ายกัน
ไป มาสำหรับอย่างสุดท้ายของวันนี้นะครับนี่เป็นขนมของประเทศไทยเราเองครับใช่ไหม Product of Thailand ชึงขนมคับแก้มครับอันนี้เป็นขนมที่เช้งแอบสั่งมาตอนที่ยังคอดีๆอยู่นะครับแต่ตอนนี้กว่าจะมาถึงก็คอพังไปซะแล้ว
มันเป็นขนมลูกอมคริสตัล
อะไรนะเป็นขนมลูกอมคริสตัลอ๋อโอเคโอเควิข้างในสีสวยมากดูดิทุกคนเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนี่ทุกคนเราขอแกะออกจากซองดีกว่านะจะได้เห็นชัดๆแป๊บหนึ่งว้ายตายแล้วแกรสีมันสวยมากเลยแหละคุณพูดดู
คริสตัล
มันคือขนมคริสตัลนะครับที่เป็นรูปดินสอทุกคนดูดีๆมันจะเป็นเหมือนดินสอเห็นปะนี่
คริปตอนไน
โอ้โหพยายามจะพูด
ยังไม่ส่วนลูกอ่ะ
เรามาลองชิมกันดีกว่าครับทุกคนลูกอมคริสตัลดินสอรสชาติจะเป็นยังไง อืมหอมมากใช้ได้ใช้ได้อันนี้สีฟ้านะครับน่าจะเป็นรสแบบบลูเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองสีเขียวบ้าง
อมสองลูกเลย
ก็บ้วนออกมาก่อนไงอ่ะยืมมือหน่อย
เอาเจ็บคอ
อ่ะลองสีเขียวบ้างครับทุกคน อืมสีเขียวก็เป็นอีกรสหนึ่งอารมณ์แบบเมลอนเมลอนอะไรอย่างงี้ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สีละร้อน
อืมสีละรสสีแดงก็น่าจะเป็นพวกสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้ว้าวเออใช้ได้ใช้ได้เป็น product ของไทยแลนด์นะครับอันนี้เมื่อกี้ซองนึงทั้งซองนี่แค่สี่สิบสามบาทเองครับทุกคนดีดีดีเฮ้ยเป็นขนมลูกอมที่แบบตื่นเต้นใช้ได้ครับ
เขามีสโลแกนด้วย
โอ้ยยังอุตส่าห์จะพูด
Natural Fresh Healthy
อืมอะไรนะน้อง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 นี่เหรออืมฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ช่วยกูพูด
<laughs> เขามีสโลแกนว่าแบบ natural จากธรรมชาติ fresh สดชื่น แล้วก็ healthy สุขภาพดีครับ โอเค เดี๋ยวเรามาให้คะแนนดีกว่า เพราะว่าเช้งน่าจะให้อะไรไม่ได้ไม่ได้ชิมเลยนะครับ ว่าเราชอบอันไหนที่สุดในคลิปนี้ และผู้ชนะของคลิปนี้นั่นก็คือขนม นี่ยังไงล่ะครับนี่ Crunchy Ramen Noodle Snack ที่ล็อกเลือกเพราะว่ามันมีผงชูรสยัง <laughs> ทุกคนมาอร่อยไปลองอันนี้อร่อยจริง ไม่ใช่
นั่นนั่น
อะไร
ยังเลือกด้วย
เลือกอะไรไม่ได้ชิมจะเลือกได้ไง
เลือกที่หน้าตา
อ่ะเลือกที่หน้าตา
ข้างใน
อ๋อเช้งให้น้องลูกอมคริสตัลดินสอนะครับเฮ้ยน้องคนนี้ก็หน้าตาน่ารักจริงรสชาติโอเคด้วยราคาก็ดีด้วย จริง ๆ ที่เลือกมาวันนี้อร่อยแทบทุกอันเลยนะครับยกเว้นทู่
อันนี้
นั่นแหละครับจริงๆมันอาจจะมีคนชอบก็ได้แต่ว่าเราอาจจะกินไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
กินไม่เป็น
เรารู้สึกว่ามันกินยากแล้วก็ ตัวอะไรหนูที่ไหนมา แต่เรารู้สึกมันกินยากแล้วก็แบบไม่ถูกลิ้นเราเท่าไหร่นะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบนะครับ ถ้ามีคนชอบก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะ แบบเผื่อเรากินไม่เป็นกินไม่ถูกวิธีอะไรอย่างงี้ นั่นแหละครับทุกคนก็ขนมในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสรรหาของกินขนมแปลกๆอร่อยๆน่าสนใจมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันอีกแน่นอนครับ ก็ลาไปแล้วครับคลิปนี้เช้งได้เวลากินยาแล้วมาอย่าลืมเขย่าขวดนะเดี๋ยวเออ
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วย
ครับเป็นกำลังใจให้คอของเช้งด้วยนะครับพิมพ์มาให้กำลังใจเช้งหน่อยนะครับว่าขอให้คอหายไวๆนะครับ
Britney Spears.
อ่ะสักสักท่อนนี้
Oh baby, baby.
อุ้ยเหมือนมาก
How was I supposed to know?
บิทนี่มึงโดนเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลเหรอบิทนี่ บิทนี่มึงโดนวางยาเหรอ
Baby, hit me one more time.
ดูสภาพเด็กหนักจริงไปแล้วทุกคนบายเจอกันใหม่คลิปหน้า